มีคลิปค่ะที่เปิดเผยว่าเป็นคลิปที่รัสเซียได้หย่อนระเบิดร่อนรุ่นใหม่หนักถึงสามตันค่ะโจมตีใส่คาร์คิฟเป็นครั้งแรกด้วยนะคะและพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบรรดานักวิเคราะห์ก็มองว่ายูเครนเนี่ยอาจจะเจอกับปัญหาที่หนักกว่าเดิมจากระเบิดทำลายล้างสูงค่ะ คลิปวิดีโอที่เชื่อว่าน่าจะเป็นนาทีระเบิดนะคะที่รัสเซียทิ้งระเบิดแฟบ สามพัน เอ็ม ห้าสิบสี่ หนักกว่า หกพันหกร้อย ปอนด์หรือราว สามพัน กิโลกรัมค่ะเข้าไปโจมตีเป้าหมายในภูมิภาคคาร์คิฟทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนแรงระเบิดเนี่ยทำให้บริเวณโดยรอบนะคะแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นซากปรักหักพังไปหมดแล้วจากการสู้รบก่อนหน้าค่ะแต่ว่าภาพอาคารที่ถูกถล่มอยู่ฝั่งตะวันออกของหมู่บ้านลิปซีเป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะหลังแนวรบคาร์คิฟมีทหารยูเครนเสียชีวิตเจ็ดสิบนายแต่ว่าทางกระทรวงกลาโหมไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะส่วนยูเครนเองก็ระบุว่ากำลังตรวจสอบจากสะเก็ดระเบิดว่าเป็นระเบิดชนิดไหนกันแน่ แต่ถ้าหากว่าเราได้ย้อนกลับไปช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเซอร์เกย์ ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียณขณะนั้นนะคะได้เดินทางไปเยี่ยมชมโรงงานผลิตอาวุธทางตะวันออกของกรุงมอสโกก่อนที่จะประกาศยกระดับการผลิตระเบิดแฟบ สามพัน แฟบ ห้าร้อย แฟบ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นรุ่นที่ระเบิดในยุคโซเวียตค่ะและนำมาดัดแปลงติดปีกและระบบ จี พี เอส ด้วย Fighter Bomber บล็อกเกอร์สายทหารที่เชื่อว่าอยู่ในกองทัพอากาศของรัสเซียชี้ว่านี่จะเป็นการทดสอบระเบิดร่อนเวอร์ชั่นใหม่ที่หนักกว่ารุ่นก่อนสองเท่าเป็นครั้งแรกการโจมตีอาจจะพลาดเป้าไปเล็กน้อยแต่ว่าอานุภาพทำลายล้างมหาศาลที่ชดเชยได้แล้วก็ยังอ้างด้วยนะคะว่าสะเก็ดระเบิดสามารถส่งพลังทำลายล้างในระยะถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เมตรค่ะ บรรดานักวิเคราะห์จากสถาบันศึกษาสงครามที่เกาะติดสถานการณ์สงครามยูเครนระบุนะคะว่าการที่กองทัพรัสเซียสามารถหย่อนระเบิดหนักสามตันได้ถือว่าเป็นการพัฒนาที่มีนัยสำคัญและก็จะเพิ่มพลังทำลายล้างของการโจมตีด้วยระเบิดร่อนหรือ glide bomb นี้ต่อกองกำลังโครงสร้างพื้นฐานของยูเครน จริงๆแล้วที่ผ่านมารัสเซียเพิ่มการใช้ระเบิดร่อนนำวิถีแล้วก็ไม่ทำให้วิถีของยูเครนหนักอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะในภูมิภาคคาร์คิฟนี้ส่งผลให้เกิดความเสียหายในวงกว้างหากว่ารัสเซียสามารถถล่มด้วยระเบิดแฟบ สามพัน หรือว่าหนักกว่านั้นได้มันก็ย่อมจะก่อความเสียหายบริเวณกว้างขวางในแนวรบและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญได้ด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งหลังจากการโจมตีนะคะกองทัพยูเครนก็กล่าวว่ากองทัพรัสเซียใช้ทั้งขีปนาวุธนำวิถีและอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนแบบติดอาวุธโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานหลายแห่งในประเทศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะโดยนับเป็นการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนเป็นครั้งที่แปดภายในระยะเวลาเพียงสามเดือนค่ะอีกด้านหนึ่งกระทรวงกลาโหมสหรัฐออกแถลงการณ์ค่ะว่า นับจากนี้กองทัพยูเครนสามารถใช้อาวุธซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐโจมตีเป้าหมายในรัสเซียหรือฐานที่มั่นของทหารรัสเซียที่อยู่ไกลจากภูมิภาคคาร์ดิฟในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนได้แล้วเพื่อป้องกันตนเองทั้งนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะอนุมัติให้กองทัพยูเครนสามารถใช้อาวุธที่ได้รับมอบจากสหรัฐโจมตีเป้าหมายในรัสเซียได้อย่างเป็นทางการแต่ในเวลานั้นยังคงอนุญาตเฉพาะดินแดนของรัสเซียซึ่งอยู่ไม่ห่างจากภูมิภาคคาร์ดิฟขณะที่นายเจคซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านนโยบายความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวก็กล่าวเสริมว่ากองทัพยูเครนสามารถใช้ระบบป้องกันทางอากาศของสหรัฐโจมตีเครื่องบินรบของรัสเซียได้หากอากาศยานลำนั้นเตรียมปล่อยขีปนาวุธเข้ามาในเขตน่านฟ้าของยูเครนค่ะ โดยที่รัสเซียเองก็ยังคงเดินหน้านะคะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ค่ะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เพื่ออะไรเพื่อรักษาอำนาจเพราะว่าใน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะประธานาธิบดีรัสเซียนะคะกล่าวระหว่างพิธีสำเร็จการศึกษาของกลุ่มผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันทหารตำรวจและหน่วยข่าวกรองของรัสเซียค่ะโดยปูตินนะคะได้กล่าวถึงการดำเนินยุทธศาสตร์ทางทหารของประเทศระบุว่ารัสเซียจะจัดหาอาวุธและโดรนรุ่นใหม่ล่าสุดให้กับกองทัพรัสเซียเพื่อใช้สู้รบในสงครามรัสเซียยูเครน นอกจากนี้ยังประกาศว่ารัสเซียจะเดินหน้าพัฒนาคลังอาวุธนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกต่อไปโดยการดำเนินการดังกล่าวก็มีขึ้นเพื่อใช้เป็นหลักประกันในการป้องปรามและรักษาสมดุลอำนาจ ประธานาธิบดีปูตินกล่าวค่ะว่าเราวางแผนที่จะพัฒนาคลังแสงนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ต่อไปเพื่อเป็นหลักประกันในการป้องปรามเชิงกลยุทธ์และเพื่อรักษาสมดุลความเป็นมหาอำนาจโลกและแน่นอนว่าเราจะเสริมสร้างศักยภาพเพิ่มความสามารถในการรบทุกด้านและดูแลกองทัพของเราและนี่ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนของทางประธานาธิบดีรัสเซียค่ะและท่าทีของท่านประธานาธิบดีรัสเซียนะคะก็มีขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ดิมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินได้ส่งสัญญาณถึงความเต็มใจของรัสเซียที่จะเข้าสู่โต๊ะเจรจาด้านความมั่นคงกับสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจรจาเกี่ยวกับเงื่อนไขสงครามในยูเครนที่สหรัฐมีส่วนร่วมในความขัดแย้งครั้งนี้แต่เวลานี้ยังคงไม่แน่ใจนะคะว่าสหรัฐจะยอมดำเนินการเจรจาเกี่ยวกับข้อกำหนดเหล่านี้หรือไม่ค่ะ
ส่วนกองทัพอิสราเอลเองนะคะก็โจมตีทางอากาศค่ะในเมืองกาซาซิตี้นะคะถึงสองครั้งด้วยกันตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะและเหตุการณ์การโจมตีที่เกิดขึ้นค่ะก็มีการอ้างค่ะว่าไปโดนพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์นะคะโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มฮามาสด้วยค่ะคุณเซนมูไฮเซนโฆษกของสำนักงานป้องกันพลเรือนกาซาซิตี้นะคะได้เปิดเผยค่ะว่าย่านที่อยู่อาศัยในเขตอันชาสค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในค่ายผู้ลี้ภัยประวัติศาสตร์ของกาซาเนี่ยถูกโจมตีหลายครั้งขณะที่การโจมตีอีกจุดก็มีเป้าหมายอยู่ที่บ้านเรือนอยู่ที่ในเขตอันตุสฟา ภาพผู้คนที่พยายามขนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่นะคะและค้นหาผู้รอดชีวิตตามซากปรักหักพังท่ามกลางฝุ่นควันที่เต็มถนนค่ะมูไฮเซนยังเปิดเผยค่ะว่าแรงกระแทกจากการโจมตีเนี่ยทำให้มีความรู้สึกเหมือนว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นทั่วทั้งพื้นที่ตกเป็นเป้าหมายอย่างที่เห็นว่าบ้านเรือนเนี่ยถูกทำลายหลายครอบครัวอยู่ใต้ซากปรักหักพังที่นั่นมีผู้บาดเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้ก็ได้ช่วยเหลือผู้คนที่อยู่ข้างใต้นะคะด้วยสถานการณ์ที่ยากลำบากมากเนื่องจากว่าขาดแคลนอุปกรณ์เชื้อเพลิงและก็รถพยาบาลขณะเดียวกันค่ะโจเซฟ เบเลสผู้แทนนโยบายฝ่ายความมั่นคงและกิจการต่างประเทศของสหภาพยุโรปได้ออกมาประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับการโจมตีสำนักงานของคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศในยัสอันมาวีซีทางตอนใต้ของกาซาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยโดยการโจมตีนั้นมีผู้ที่มาอาศัยหลบภัยเสียชีวิตไปถึง ยี่สิบสอง ศพค่ะ เราเองเรียกร้องให้มีการสืบสวนอย่างอิสระเพื่อหาตัวผู้ที่ต้องรับผิดชอบกับการโจมตีครั้งนี้มาลงโทษโดยยังไม่เจาะจงนะคะว่าการโจมตีนี้เป็นฝ่ายไหนค่ะ
ค่ะ อืมแต่ว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอลนะคะระบุบอกว่าผลการสืบสวนเบื้องต้นเพราะว่า ไอ ดี เอฟ ไม่มีการโจมตีโดยตรงเข้าใส่สำนักงานกาชาดพวกเขายังรับปากว่าจะดำเนินการสืบสวนเหตุการณ์นี้และเผยแพร่ผลการสืบสวนโดยเร็วค่ะแต่ว่าอีกภาพหนึ่งที่เป็นไวรัลมากเลยนะคะในอิสราเอลค่ะเพราะว่ามีมีการโพสต์นะคะเป็นคลิปวิดีโอค่ะเหตุการณ์ก็คือกองกำลังป้องกันอิสราเอลค่ะ ออกมายอมรับหลังจากที่มีภาพนี้เผยแพร่ออกมาออกมายอมรับบอกว่าทหารของพวกเขาละเมิดหลักปฏิบัติด้วยการมัดชายชาวปาเลสไตน์ซึ่งได้รับบาดเจ็บเอาไว้บนฝากระโปรงหน้ารถจี๊ประหว่างออกปฏิบัติการบุกจู่โจมที่เมืองเจนินในเขตเวสต์แบงก์โดยคลิปวิดีโอเหตุการณ์นี้นะคะก็เป็นที่พูดถึงและก็ถูกแชร์อย่างมากบน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ